นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะคะ และน้ำจิ้มขายหมดทุกวันนะคะ เจ้านี้เขาทำเองนะคะ น้ำจิ้ม นี่ลูกชิ้นนะคะ อร่อย มีหลายแบบ อันนี้ก็จ้อนะคะ อ่ะ ใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่อร่อยสูตรเด็ดเลยนะคะ นี่นะคะ เหนียวขนาดนี้แล้วก็อร่อย เป็นญาติกันนะคะที่ทำน้ำจิ้มรสเด็ด ระวังเลย น้ำจิ้มเป็นสูตรของเขานะคะ เลอะหน่อยนะ
นี่มันผักเหรอ
เออ ผักเขาสงสัยเขาลืมให้ แม่ก็มัวแต่ชวนเขาคุย